สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่นีมากับเซวาค่ะไหนๆเนี่ยเราก็รีวิวเซวาไปครบทุกสูตรแล้วนะคะตัวนี้ก็เป็นสูตรออกใหม่เหมือนกันนะคะแต่ว่าพี่นียังไม่ได้รีวิวนะออกมาพักใหญ่ๆแล้วเหมือนกันนะคะตัวนี้เพิ่งมีวางขายใกล้ๆบ้านพี่นีนะคะก็เลยได้ไปสอยมานะคะมีสารสกัดอะไรที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยค่ะตัวนี้สำหรับทาตอนกลางคืนนะคะเป็น Overnight and Mask ค่ะโดยที่ไม่ต้องล้างออกนะคะแล้วก็เหมือนเดิมเลยถ้าใครดูคลิปนี้จนจบแล้วรู้สึกสนใจผลิตภัณฑ์นะคะไม่ต้องออกไปค้นหาผลิตภัณฑ์เองเลยนะคะเดี๋ยวพี่นีจะใส่ลิงก์นะคะสำหรับสั่งสินค้าชิ้นนี้นะคะให้ในคอมเมนต์ข้างล่างวิดีโอค่ะสำหรับเซวานะคะ Overnight Cream and Mask ตัวนี้นะคะมาในรูปแบบซองแบบนี้นะคะซึ่งจะค่อนข้างแตกต่างกับซองอื่นๆของเขาพอสมควรเลยนะคะที่เขาจะมีฝาจุกแบบนี้นะคะให้เราเปิดง่ายๆแต่ว่าตัวนี้นะคะเป็นแบบ ไม่มีฝาจุกนะแล้วก็ เขาจะทำ เรียกว่าอะไรอะตัวตัดข้างๆเนี้ยเล็กๆนะคะเล็กมากๆเลยนะคะจนแทบจะไม่รู้สึกเลยอะว่าเราจะสามารถตัดเองได้นะคะจะต้องเตรียมกรรไกรมาตัดนะแต่ว่าซองเขาสีน่ารักมากเลยค่ะสีชมพูแบบนี้เลยนะคะแบบกลีบกุหลาบผู้หญิงผู้หญิงนะคะด้านหลังนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะจะเป็นคุณสมบัติเพิ่มเติมนะคะส่วนประกอบนะคะแล้วก็วันหมดอายุค่ะเมื่อกี้นะคะพี่นีก็พยายามที่จะ เรียกว่าฉีกเองแล้วนะคะแต่ว่ามันฉีกไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็จะใช้กรรไกรเลยนะคะตัดไปเลย เดี๋ยวเรามาดูเนื้อครีมกันจ้า ทำไมเนื้อครีมไม่มา งง เนื้อครีมมาแล้วเป็นแบบนี้นะคะออกสีชมพูอ่อนๆนะคะ ธีมเดียวกับซองของเขาเลยนะคะเนื้อครีมนะคะมีความเป็น เรียกว่ายังไงดีอะ มีความเป็น essence เล็กๆนะ แต่ว่าไม่ถึงขนาดเหลว essence อย่างนั้นเลยนะคะเนื้อของเขานะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะอันนี้คือพี่นิกเกลี่ยออกมาแล้วนะคะเขาจะมีความเป็นครีมนะแต่ว่าก็ ไม่ถึงขนาดเหนียวหนึบหนับอะไรนะคะจะเป็นครีมที่เกลี่ยง่ายๆนะคะเป็นครีมที่บางๆนะคะไม่หนาจนเกินไปแล้วก็มีกลิ่นน้ำหอมนะคะ น้องแมวมาเล่นกล้องอีกแล้วค่ะ ชอบจะเข้ากล้องทุกครั้งเลยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาลองลงบนใบหน้ากันนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าตัวบำรุงตัวนี้นะคะเป็น Overnight Mask นะคะสำหรับทาบำรุงในช่วงตอนกลางคืนให้ผิวหน้าเนี่ยได้นอนหลับพักผ่อนนะคะแล้วก็พร้อมทั้งบำรุงไปด้วยเขามีสารสกัดจากไอริสฟลอเรนตินาช่วยในการบำรุงและก็จัดการปัญหาในความร่วงโรยของผิวของเราค่ะปรับสมดุลให้กับผิวของเรานะคะแล้วก็ช่วยกระตุ้นการสร้างผิวใหม่ด้วยเพื่อผิวใหม่เกิดขึ้นมานะคะก็จะมีความแข็งแรงมากขึ้นค่ะนอกจากนั้นนะคะเขายังมีสารสกัดจากกุหลาบค่ะเราจะเห็นเลยว่าซองเขาอะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะแล้วก็ความเป็นเซวาก็คือเขาผสมโสมด้วยค่ะก็จะช่วยชะลอความเสื่อมนะคะของผิวของเราแล้วก็ฟื้นฟูผิวของเราไปด้วยค่ะนอกจากนั้นนะคะยังช่วยปรับผิวของเราค่ะให้สวยเต่งตึงอยู่เหมือนเดิมนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยด้วยนะคะแล้วก็ทำให้คนที่มีริ้วรอยอยู่ก่อนหน้านี้มีริ้วรอยที่จางลงค่ะนอกจากนั้นคนที่มีร่องลึกนะคะต่างๆเนี่ยเขาจะช่วยนะคะทำให้ร่องลึกเนี่ยดูตื้นขึ้นนะคะทำให้หน้าเด็กดูอ่อนเยาว์สำหรับวิธีการใช้ของเขานะคะตัวนี้ให้ทาตอนกลางคืนนะคะ ก่อนนอนเนี่ยทาได้เลยนะคะเป็นตัวสุดท้ายในการที่จะทาหรือว่าใครที่ทาแค่โทนเนอร์อย่างเดียวแล้วก็ไม่มีครีมอะไรอย่างอื่นก็คือสามารถทาโทนเนอร์แล้วก็ทาตัวเนี้ยได้เลยนะคะโดยที่ไม่ต้องล้างออกนะคะแล้วก็ความเข้มข้นของเขาอะค่ะเขามีความเข้มข้นเนี่ยค่อนข้างสูงเลยดังนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องทาทุกวันนะคะสัปดาห์หนึ่งเนี่ย 2-3 ครั้งเนี่ยก็เพียงพอเลยค่ะตอนนี้นะคะก็คือเข้าสู่ผิวหน้าแล้วเรียบร้อยทาแป๊บเดียวซึมเลยนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะทุกคนเขาจะมีความหนืดหลังจาก ครีมมันซึมเข้าผิวหน้าหมดแล้วค่ะ ก็จะไม่ทิ้งความเงานะแล้วก็ไม่ทิ้งความมันบนใบหน้าดังนั้นเนี่ย ผู้หญิงที่ไม่ชอบทาอะไรเหนียวเหนียวก่อนนอนนี่เข้าใจเลยนะทาตรงนี้ได้เลยนะคะไม่เหนียวหนึบหนับเลยแล้วก็จะให้ฟินก็คือไปแช่ตู้เย็นนะคะแล้วก็มาทาเนี่ยจะมีความแบบเย็นฟินหน้ามากๆเลยนะคะหลังจากที่โดนแดดมาทั้งวันเนี่ยคือจะฟินมากๆรวมถึงคุณผู้ชายนะคะที่ไม่ชอบทาอะไรเหนียวเหนอะหนะก่อนนอนแต่ว่าอยากจะบำรุงคือผู้ชายสมัยนี้นี่เขาก็ดูแลตัวเองนะคะก็สามารถทาตัวนี้ได้เช่นเดียวกันไม่เหนียวค่ะตัวนี้นะคะพี่นี้ซื้อมาจากศูนย์รวมเครื่องสำอางนะคะราคาที่พี่นี้ซื้อมาในร้านของพี่นี้ก็คือราคา35 บาทนะคะแต่ว่าบางร้านเนี่ยอาจจะเป็นราคา39บ้าง35บ้างนะคะแล้วแต่เลยแต่สำหรับใครที่หาซื้อไม่ได้อย่างของพี่นี้จริงๆตัวนี้ก็ออกมาพักใหญ่ๆแล้วนะคะแต่ว่าที่แถวบ้านพี่นี้เนี่ยเพิ่งมีวางขายเองแต่ใครใจร้อนนะคะอยากซื้อเลยก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้นะคะเดี๋ยวพี่นี้จะใส่ลิงก์สำหรับสั่งสินค้านี้นะคะให้ไว้ในคอมเมนต์ข้างล่างค่ะลืมบอกไปว่าตัวนี้นะคะ1ซองนะคะมีความจุ6 ml นะคะราคาแค่35 บาทถือว่าความจุปริมาณที่ได้นะคะแล้วก็ คุณภาพที่ได้ถือว่าราคาไม่แพงเลยสำหรับพี่นี้นะคะ แล้วก็ขอบอกว่าเซวาทุกตัวสำหรับพี่นี้เองนะคะ ใช้ดีทุกตัวค่ะ เรียกว่าจะต้องเป็น overnight cream อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่จะต้องมีติดโต๊ะเครื่องแป้งอีกแล้วคุณผู้ชม ตัวนี้พลาดไม่ได้นะคะ อยากจะให้ลองดูค่ะเอาล่ะหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่รอชมตัวนี้อยู่นะคะ วันนี้ก็มารีวิวให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใครที่เข้ามาดูกันและยังไม่ได้กด subscribe นะคะ ก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะคะ เราจะมีครีมซองครีมราคาย่อมเยานะคะ ครีมที่ใช้แล้วดีจริง ๆ มานำเสนออีกเรื่อย ๆ เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่นี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ